เช้าวันนี้ Sunaree อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในหุบเขา หมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณ ตอนกลางคืนนี่เงียบสงบมาก ได้ยินเสียงสัตว์ป่าประสานเสียงกัน คือเราอยู่ในเมืองอะเราไม่เคยได้ยินแน่นอนเสียงเนี่ย และคือทุกคนที่นี่นะคะ เป็นต้นน้ำของแม่น้ำปิงด้วยนะเจ้า หมู่บ้านแม่จอก ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นหมู่บ้านของพี่น้องปกาเกอะญอนะคะ ชาวบ้านที่นี่ยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบเรียบง่ายมากๆอ่ะ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทำไร่หมุนเวียนแล้วก็ทำนา แล้วก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการเก็บชาแล้วก็กาแฟมาขาย การเดินทางเข้าหมู่บ้านที่นี่คือค่อนข้างที่จะลำบาก คือมันระยะทางจากถนนหลวงเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยแค่ห้ากิโล แต่ว่าเป็นห้ากิโลที่มันชันมาก คือแบบขั้นสุดยอดของความชัน แต่พอเราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วอะเหมือนเราลุดเข้ามาในโลกหนึ่งเลย โลกที่ไม่มีความวุ่นวาย โลกที่มีแค่คนกับป่าเพื่อพาอาศัยกัน และทุกคนธรรมชาติที่นี่มันอุดมสมบูรณ์มาก คือมองไปทันใดก็เห็นแต่สีเขียวของผืนป่าเนาะ เสียงแมงแล้วก็สัตว์ป่าประสานเสียงกันทั้งเมื่อวานเมื่อคืน และความโชคดีของวันนี้คือเราเจอนกพะยางไฟด้วย เสียงนกร้อง เสียงลำธารที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน คือนี่เหมือนมันเหมือนสวรรค์บนดินจริงๆเลย วันนี้เราแค่มาเริ่มต้นทำความรู้จักหมู่บ้านแม่จอกกันเบาๆนะคะ ใน อี พี หน้า Sunaree จะพาไปดูว่าคนข้างบนดูแลต้นน้ำยังไง คนข้างล่างถึงมีน้ำกินน้ำใช้